สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นนท์ ธนนท์ พาแฟนดูคอนเสิร์ต ลั่นไม่ได้ปิด แค่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย เรียกได้ว่าพร้อมเทหมดใจให้แฟนๆ อีกครั้งสำหรับนักร้องหนุ่มนนท์ ธนนท์ เจ้าของรางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปี จากเวที Nine Entertain Award 2025 ล่าสุดเจ้าตัวเปิดแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ นนท์ EP.03 สุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ต ที่จะจัดขึ้น 3 รอบระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 กันยายน 2568 ณ Impact Arena เมืองทองธานี โดยนนท์เผยว่าคำว่าสุรุ่ยสุร่ายในที่นี้คือความตั้งใจที่เกินคาด ทั้งลิสต์เพลง โปรดักชัน และความพิเศษต่างๆ ที่ทำเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นยันต์ขอที่จอดรถ หรือการเหมาทุเรียนทอดจากน้องมาเบล PXIE มาแจกแฟนๆ เพราะอยากขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด ถึงแม้จะลงทุนหนักจนแทบไม่เหลือกำไร แต่นนท์ย้ำว่า คอนเสิร์ตนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อความสุขร่วมกัน โดยตั้งใจทำราคาบัตรไม่แพงจนเกินไป เริ่มต้นเพียง 333 บาท แถมยังได้รับสิทธิ์เทียบเท่าบัตรแพงสุด 6,500 บาท หวังให้แฟนจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ สามารถมาชมได้อย่างไม่ลำบาก อีกทั้งเจ้าตัวยังเล่าถึงการไปดูคอนเสิร์ตบิวกิ้น พุฒิพงศ์และพีพี กฤษฎิ์ใน บิวกิ้น and พีพี กฤษฏ์ The Red Envelope Wedding Concert โดยเจ้าตัวเผยว่าปกติตนไม่ชอบดูคอนเสิร์ตใครเลย แต่พีพีกับบิวกิ้นมัดมือชก เพราะเล่นคอนเสิร์ตพี่แอมอัจฉริยาด้วยกัน เขามาเชิญชวนด้วยตัวเองทุกวัน ตนจึงคิดว่าเป็นพี่แบบไหนถ้าบ่าวสาวมาเชิญแล้วจะไม่ไป ที่บอกว่าทั้งคู่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะมันคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เพราะทั้งคู่จัดคอนเสิร์ตงานแต่ง โดยภายในงานทั้งคู่เองก็ดีเป็นน้องกับเพื่อนสองคนที่ทำงานด้วยแล้วสนุก ตนเองก็ได้อวยพรเขาไปแล้วในคอนเสิร์ตว่า ขอให้ได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองหน้าสาม เพราะเห็นว่าทั้งคู่ชอบตีกัน ส่วนโมเมนต์ที่หลายคนแอบจับตาเมื่อนนท์ควงแฟนสาวน้ำตาลไปด้วย เจ้าตัวบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย 29 ปีที่มีชีวิตหลายบทบาท ทั้งลูก พี่ น้า และแฟน ตนไม่ได้ตั้งใจปิดหรือเปิด แค่ใช้ชีวิตตามปกติ พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ให้พื้นที่ และเคารพในความเป็นส่วนตัวอย่างอบอุ่นเสมอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ